มีรถทุเรียนเข้ามาซึ่งรถคันนี้เนี่ยจะเอามาแกะเนื้อทุเรียนเพื่อไปห้องเย็นค่ะเวลาที่เราขายทุเรียนนะคะเราสามารถที่จะขายลูกสดหรือขายเป็นแบบแช่แข็งหลักเกณฑ์ในการที่เราจะดูว่าลูกแบบไหนที่เราเลือกมาแกะเนื้อสำหรับแช่แข็งจำนวนพูค่ะมีน้อยกว่าสามพูนี่ค่ะคุณโอยกมาให้ดูอันนี้นะปกติแล้วหนึ่งพูอ่ะมันต้องมีมากกว่าสองเม็ดนะคะก็คือมีสองเม็ดขึ้นถ้าอันไหนที่มีหนึ่งเม็ดเราก็จะเรียกว่าเป็นหนึ่งเม็ดอะค่ะอันนี้เนี่ยมีแค่หนึ่งพูกับสองเม็ดไม่ใช่สามพูอันนี้ไม่ผ่านก็คือเอามาแกะเนื้อได้นะคะข้อสองคือการดูเนื้อทุเรียนค่ะถ้าทรงข้างนอกไม่ผ่านเราถึงจะมาพิจารณาเนื้ออีกรอบหนึ่งค่ะแต่ที่สำคัญนะคะก่อนที่เราจะทำการเอาไปแช่แข็งเราจะต้องวัดความหวานของน้ำตาลในทุเรียนก่อนนะคะว่ามีความหวานมากน้อยแค่ไหนมีบางคนจะถามว่าเอ๊ะแล้วลูกไซส์ที่มันเป็นจัมโบ้ลูกที่มันเคอะไรอย่างเงี้ยที่หนามใหญ่ๆเปลือกหนาๆเราสามารถที่จะเอามาแกะเนื้อเพื่อทำเป็นแช่แข็งได้หรือเปล่าสามารถทำได้แต่ว่าคนที่รับซื้อเนี่ยค่ะเขาจะต้องมาพิจารณาอีกทีนึงนะคะว่าเวลาที่เราแกะเนื้อออกมาแล้วเนี่ยปริมาณเนื้อเทียบกับความหนาของเปลือกทุเรียนเนี่ยมันจะมีมากน้อยแค่ไหนอาจจะแบบรับซื้อในราคาที่ต่ำลงมาอีกนิดนึงอย่างลูกนี้ค่ะดูใกล้ๆเนี่ยค่ะเขาก็เปลือกหนาหนามหนาผิวเขาไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะคะมันก็สามารถเอามาใช้ได้เหมือนกันค่ะ